รอฝันวันรักคืน ช่องวีรอยสตอรี่ ตัวละครในเรื่องนี้เป็นเครือญาติกับตัวละครในเรื่องพิมพ์วดีที่รัก และเรื่องวิภาพิมพ์เจ้าสาวจำเป็น เมื่อรินรดาสวดมนต์เสร็จก็ล้มตัวลงนอนหลับไป และฝันเห็นตัวเองแต่งกายด้วยเสื้อผ้าชุดโบราณ แต่สวยงามมาก กำลังเดินเที่ยวดูผ้าที่ตลาดสุบินทิพย์กับชายหนุ่ม ซึ่งแต่งกายเหมือนราชาสมัยโบราณ และฝันต่อว่ารินรดานั่งร้องไห้ที่ต้องแต่งงานกับใครสักคน ที่ไม่ใช่ชายหนุ่มที่ไปเดินเที่ยวตลาดสุบินทิพย์ด้วยกัน หลังจากนั้นก็เห็นชายหนุ่มที่ไปเดินเที่ยวตลาดด้วยกันคนนั้นนำกำลังทหารมาล้อมเมือง เฮ้ยฝันอะไรนักหนานะ พรุ่งนี้จะไปสอบเข้ามหาลัยแล้ว ไว้ค่อยฝันวันอื่นนะ ขอนอนก่อน เช้าวันรุ่งขึ้น รินรดางัวเงียตื่นจากเสียงนาฬิกาปลุก เมื่อกดปิดเสียงรินรดาก็นอนต่อ สักพักก็ตกใจตื่น ดูนาฬิกาแล้วรีบวิ่งเข้าห้องน้ำ ที่มหาวิทยาลัย ขอโทษค่ะ พี่คะ คณะบริหารไปทางไหนคะ ทางนี้ครับ ขอบคุณค่ะ รินรดารีบวิ่งไปที่คณะบริหารอย่างรวดเร็ว เพราะสายมากแล้ว ถ้าช้าไปกว่านี้อาจจะเข้าห้องสอบไม่ทัน สหัสวัตรมองตามรินรดาแล้วยิ้มอย่างมีความสุข เมื่อรินรดาสอบเสร็จขณะเดินกลับบ้าน รินรดานึกถึงผู้ชายคนที่บอกทางแก่เธอ ทำไมคุ้นหน้าผู้ชายคนนี้จัง เคยเจอที่ไหนนะ เมื่อรินรดากลับมาถึงบ้านก็รีบเดินไปหาพันวดี แม่ของรินรดาทันที แม่คะ หนูหิวจัง มีอะไรกินมั่งคะ พันวดีได้เตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทาน เมื่อรินรดารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้พูดคุยกับพันวดีว่า แม่คะ หนูฝันอีกแล้วนะคะ แล้วรินรดาก็เล่าความฝันให้พันวดีฟัง หลังจากพันวดีฟังจบ ก็ดึงรินรดามากอด และพันวดีก็ร้องไห้ แม่คะ มันเป็นแค่ความฝัน ทำไมแม่ต้องร้องไห้ขนาดนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลย หนูก็ไม่ได้ดูละครจักรๆวงศ์ๆไม่ได้อ่านนิทานนิยายอะไรสักหน่อย ทำไมถึงฝันว่าตัวเองเป็นนางเอกละครจักรๆวงศ์ๆได้ก็ไม่รู้ สงสัยจะกินมากไป สหัสวัตรยังคงคิดถึงแต่เด็กผู้หญิงที่มาถามทางไปคณะบริหารที่เจอกันเมื่อเช้า เจอกันสักทีนะ น้องคงจำพี่ไม่ได้สินะ เมื่อรินรดาสวดมนต์เสร็จก็ล้มตัวลงนอนหลับไปและฝันว่า
พิมพ์ลดา ถ้าเจ้าไม่สามารถมีพระโอรสเพื่อสืบสันตติวงศ์ได้ แม่คงต้องหาพระมเหสีพระองค์ใหม่ ให้ท้าวอินทละนะ เจ้าคงเข้าใจแม่นะ เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ลูกจะมีพระมเหสีพิมพ์ลดาพระองค์เดียวเท่านั้น ถ้าพระมเหสีพิมพ์ลดาไม่มีพระโอรส ก็ให้พระโอรสของพระอนุชาพรพรหมเป็นผู้สืบสันตติวงศ์แทนก็ได้นะพระเจ้าค่ะ
ณ ห้องบรรทมเมืองธนนคร เสด็จพี่เพคะ น้องขอกลับไปเยี่ยมเสด็จพ่อทศธรรมและเสด็จแม่พิมวดีนะเพคะ ขอให้ทหารเดินทางไปส่งน้องที่เมืองสุบินทิพย์ด้วยนะเพคะ
พี่จะเดินทางไปส่งน้องพิมพ์ลดาเอง จะได้ไปกราบเสด็จพ่อทศธรรมและเสด็จแม่พิมพ์วดีด้วย
ขณะที่ท้าวอินทละทรงบรรทมหลับอยู่นั้น พระมเหสีพิมรดาได้ทรงสมาธิส่งกระแสจิตไปขอให้พระโอรสพิมพ์ธรรม พระอนุชาช่วยพาพระองค์ไปหาพระมเหสีวิภาพิมพ์ พระมเหสีแห่งเมืองสวรรณคร ฝาแฝดของพระมเหสีพิมรดา